โรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาล สาม ยุติธรรมวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครสกลนคร ตั้งอยู่ ณ เลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ถนนแสงสว่าง ตำบลท่าเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร มีพื้นที่ประมาณ ห้า ไร่ โรงเรียนแห่งนี้ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยตั้งแต่วันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ปรับเปลี่ยนการจัดการศึกษา เป็นชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาล สาม ยุติธรรมวิทยา ภายใต้การบริหารของนายโกมุท ทีฆธนานนท์ นายกเทศมนตรีนครสกลนคร และคณะผู้บริหารประกอบด้วย รองนายกเทศมนตรี นายนิวัฒน์ อภัยจิต นายสุมนิต ทีฆธนานนท์ นายเสงี่ยม พ่อธานี นายยุทธนา นันทราช ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นางสมรักษ์ โกพลรัตน์ นายทองปาน รักษาพล นายสมภพ เมธิยานนท์ พันตรีไพศาล สิริพันธ์ ปลัดเทศบาล นายวิโรจน์ เสนาธิบดี รองปลัดเทศบาล นายธวัชชัย บุญยวัฒน์ นายอุทิศ ไพจิตรโยธี ผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม รักษาการแทนผู้อำนวยการสำนักการศึกษา นายมนตรี มีสูงเนิน โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ทำหน้าที่กำกับดูแล สนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียน นำโดย นางสวคน บุญแสน ประธานคณะกรรมการ และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน อีกจำนวน สิบสอง ท่าน โรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาล สาม ยุติธรรมวิทยา ได้วิวัฒน์และพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปี ภายใต้ปรัชญาของโรงเรียน โยคาเว ชยเตภูริ หมายถึง ปัญญาย่อมเกิดขึ้นเพราะการฝึกฝน ปณิธาน สร้างคนดี คนเก่ง สู่สังคมโลก คำขวัญ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำสังคม คติพจน์ ลูกทอสาม ยิ้มงาม ถามไถ่ ไหว้สวย ช่วยเหลือ และวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาล สาม ยุติธรรมวิทยา จัดการศึกษาได้มาตรฐาน บริหารแบบมีส่วนร่วม เป็นศูนย์รวมองค์กรแห่งการเรียนรู้สู่สากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันมีนายวิทยา อำพล เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา ดอกเตอร์ธีรนันท์ พิรุณสุนทร เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมทั้งบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณภาพอีกจำนวน หกสิบ คน มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน แปดร้อยเก้าสิบหก คน แบ่งเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สิบแปด ห้องเรียน จำนวนนักเรียน ห้าร้อยเก้าสิบ คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สิบเอ็ด ห้องเรียน จำนวนนักเรียน สามร้อยหก คน มีอาคารเรียน สี่ หลัง ห้องน้ำ ห้องส้วม หก หลัง สนามกีฬา หนึ่ง แห่ง อาคารอเนกประสงค์ หนึ่ง หลัง ห้องเรียนปกติ ยี่สิบเจ็ด ห้อง ห้องเรียนพิเศษ ยี่สิบสอง ห้อง มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน อาทิ ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการของหลักสูตรพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และห้องธนาคารขยะ โรงเรียนได้จัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีแผนการเรียนให้นักเรียนได้เลือกเรียนตามความถนัดของตนเอง เช่น ด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ด้านภาษาเทคโนโลยี ด้านการงานอาชีพ ด้านดนตรี ด้านกีฬา ที่มุ่งสู่ความเป็นเลิศ ตามอัจฉริยภาพของนักเรียนแต่ละคน จัดกิจกรรมสร้างเสริมพัฒนาทักษะชีวิต ให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ สามารถทำงานเป็นทีม สร้างอุปนิสัยของผู้นำ เพื่อเป็นรากฐานในการเป็นพลโลกที่มีคุณภาพ จึงส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันวิชาการ กีฬา ดนตรี จำนวนมาก โรงเรียนมีระบบช่วยเหลือนักเรียน ครูออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อช่วยเหลือพัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม และนำปัญหาที่พบมาหาทางแก้ไขร่วมกันกับผู้ปกครอง ผู้บริหารสถานศึกษาได้พัฒนาการบริหารจัดการ เพื่อให้ครูและบุคลากรมีสมรรถนะในการปฏิบัติงานอย่างสร้างสรรค์ โดยมีแผนการพัฒนาตนเอง และให้แสดงบทบาทในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยวิธีการปฏิบัติ Active Learning สนับสนุนให้ครูจัดทำและใช้สื่อเทคโนโลยี สื่อ ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที มีระบบโทรทัศน์ แอล ซี ดี แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ ในห้องเรียน เพื่อให้ครูได้จัดการเรียนการสอนที่ทันสมัยในยุค สี่จุดศูนย์ ปรับเปลี่ยนห้องเรียนให้เสมือนคลังความรู้ของครู เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ บรรลุตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีการจัดระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการของโรงเรียน เช่น การกรอกสถิตินักเรียนแต่ละห้อง ส่งไฟล์คำสั่ง ประกาศ และเอกสารอื่นๆ ส่งไฟล์ พี แอล ซี เอกสาร สิบสี่ แฟ้ม ส่งลิงก์ภาพกิจกรรม และส่งไฟล์งานเอกสารออนไลน์ โรงเรียนได้พัฒนาการจัดการศึกษา ร่วมกับภาคีเครือข่ายทางการศึกษา อาทิ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ โครงการโรงเรียนคุณภาพ เอส เอ็ม ที ตามมาตรฐานของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โครงการพัฒนาศักยภาพครูให้มีสมรรถนะสำหรับการเรียนรู้ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และเข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ประเทศญี่ปุ่น และสถาบันวิจัยและพัฒนาวิชาชีพครูสำหรับอาเซียน มหาวิทยาลัยขอนแก่น จากความมุ่งมั่นตั้งใจในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเรียน จึงส่งผลให้โรงเรียน ครู นักเรียน ได้รับรางวัลดังนี้ โรงเรียนรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครูได้รับรางวัล เช่น ครูภาษาไทยดีเด่น รางวัลเข็มเชิดชูเกียรติ จารึก พระนามาภิไธยย่อ สธ จากสำนักเลขาธิการคุรุสภา รางวัลครูดีเด่น จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย จำนวน สี่ คน รางวัลการประกวดสื่อนวัตกรรม งานมหกรรมการศึกษาท้องถิ่น ระดับประเทศ จำนวน สอง คน ครูได้รับการเลื่อนวิทยฐานะสูงขึ้น นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันกีฬานักเรียน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย และการแข่งขันกีฬาแห่งชาติต่างๆมากมาย โรงเรียนมีวงดนตรีอินทนิลน้ำ วงโยธวาทิตของโรงเรียน เพื่อให้บริการกับชุมชน และหน่วยงานที่ขอความร่วมมืออย่างสม่ำเสมอ นายชัยรัตน์ชัยชมพู ได้เข้ารับการประเมิน เพื่อขอรับรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีความโดดเด่นด้านการเป็นนักกีฬา แม้โรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาล สาม ยุติธรรมวิทยา จะเป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาในระดับมัธยมใหม่ แต่คณะครูก็มีความสามารถ และมีโอกาสได้รับการพัฒนาตนเอง จากการส่งเสริมและสนับสนุนจากผู้บริหารเทศบาลนครสกลนคร ที่ให้ความไว้วางใจ และสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนมาตลอด พวกเรามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนานักเรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ มีสมรรถนะในการปฏิบัติงาน ดำรงชีวิตในสังคมอย่างเป็นสุข ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสังคม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรม ที่เป็นพลวัตในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อไป